หนึ่งร้อยบาทเอาไปลงทุนซื้อ แบบแรกคือนึกถึงข้าวเลย
ฮะ
ลงทุนกับการกินข้าวแล้วร่างกายก็ได้แข็งแรง
โอเค แล้วกำไรกับกำไรก็คือ
กำไรก็คือสุขภาพเลือกกินอาหารที่ดี
อยากจะถามว่าถ้ามีเงินร้อยหนึ่งเอาไปลงทุนจะลงทุนอะไร
ถ้าสำหรับพี่นะคะ พี่จะไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกวันที่หนึ่งวันที่สิบหกเพราะว่าหลังจากสี่โมงเย็นปุ๊บเราจะได้รู้ว่าใครจะเป็นหมูหรือเป็นจ่า
เออ
Okay.
ถ้ากิฟมีเงินร้อยหนึ่งกิฟจะเป็นพ่อค้าคนกลาง รู้จักไหมการแบบขายของโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเองอ่ะมันง่ายสุด แล้วก็อีกมีอีก way นึงนะกิฟอยากแบบเอาเงินเนี้ยแบบปล่อยกู้กับเพื่อนๆแต่ว่ามันก็มันก็เป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงมาก
ไม่ได้อะพี่ไม่มี
ทำไมอ่ะ
ร้อยเดียวอะนะ
ใช่
ซื้ออะไรได้บ้างยังไม่รู้เลย
แสดงว่าคิดว่าไม่ได้
ไม่ได้อะ
นี่อยากจะบอกว่าเดี๋ยวนี้นะทุกคนต้อง up trend นะคะเพราะว่าการลงทุนมันมีตัวเลือกเยอะมากร้อยบาทเนี่ยเอาไปลงทุนอะไรได้นะเพื่อให้เงินงอกเงยทำได้จริงๆคนที่ไม่เคยลงทุนลงทุนไม่เป็นค่ะมีเงินไม่เยอะแต่อยากจะลองลงทุนดูกำลังมองหาว่าเริ่มอะไรยังไงดีคลิปนี้เดี๋ยวซีมีคำตอบมาแนะนำทุกคนค่ะ เมื่อคลิปที่แล้วค่ะซีได้มีการแนะนำวิธีการเปิดบัญชีไปแล้วใช่ไหมวันนี้เป็น EP สอง แล้วนะซีขอเปิดประตูสู่โลกการลงทุนแบบคนตัวเล็กๆกันนะคะเงินหนึ่งร้อยบาทเองเนี่ยหากใครคิดที่จะเริ่มลงทุนลงทุนได้จริงละใครที่เป็นมือใหม่หัดออมซีอยากแนะนำวิธีการใหม่ๆ ฟีเจอร์ของ Next Invest เป็นแอปพลิเคชันของทางกรุงไทยค่ะทุกคนหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเราเริ่มลงทุนได้ส่วนคุณจะสามารถลงทุนกับกองทุนไหนเขาจะมีกูรูแนะนำในแอปและเลือกให้เลยค่ะคุณไม่ต้องกังวลซีขอย้ำนะว่าก่อนจะลงทุนศึกษากันให้ดีๆด้วยส่วนการที่เราจะลงทุนขั้นต่ำร้อยบาทเนี่ยมันมีข้อแม้นิดหน่อยเช่นต้องดูกองทุนที่เขาบอกว่าวงเล็บเฉพาะกองที่ไม่มีขั้นต่ำเออนึกออกไหมถ้าอันไหนบอกว่ามีขั้นต่ำก็ต้องทำตามนั้นในแต่ละกองทุนนั้นจะมีรายละเอียดที่บอกคุณซึ่งสามารถอ่านก่อนได้เลยว่ากองทุนนี้ลงในสินทรัพย์ใดได้บ้างใช่ที่คุณอยากจะลงทุนไหมรวมถึงแต่ละกองทุนนั้นจะบอกมีระดับความเสี่ยงเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แจ้งเอาไว้เลยค่ะคุณจะรู้ได้เลยว่าความเสี่ยงที่แบบโอ๊ยไม่ไหวไม่สู้ไม่กล้าเสี่ยงอย่างเงี้ยหลังที่เขาทำประเมินเราไปเราเหมาะกับการลงทุนกองทุนที่เสี่ยงระดับไหนเหมาะกับกองทุนไหนนั่นเองใครสนใจลงทุนนะจะซื้อทองเพื่อเก็งกำไรก็ลงทุนผ่าน Next Invest ในแอปกรุงไทย Next ได้เลยด้วยไม่ต้องเดินทางไปร้านทองแล้วนะสมัยนี้เปิดบัญชีเดียวเลือกเทรดได้สามร้านเลยนะคะคือร้านแม่ทองสุก เอ็ม ที เอส ร้านทอง วาย แอล จี ก็เป็น วาย แอล จี เลยร้านทอง Aurora นะคะก็จะเป็น เอ อาร์ อาร์ Gold Trading จริงๆมีรายละเอียดเยอะเลยค่ะซีใส่ไว้ใน description ใต้คลิปนะคะยังไงคะทุกคนใครคิดอยากเริ่มลงทุนแล้วบ้างคะ มาค่ะ มาคอมเมนต์ มาแชร์ trick ต่อยอดทางการเงินกันได้ แล้วอยากให้ทุกคนมาติดตามตอน อี พี สาม ว่าการลงทุนแบบไหนที่มันเหมาะกับเรา แล้วคุณจะดูได้ยังไง รู้ไงว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่า ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Ceemeagain กันไว้นะคะ ทุกเทรนด์ด้านเทคโนโลยีการเงินการลงทุนแห่งอนาคต รวมไปถึงการปรับตัวสู่โลกอนาคตจะเป็นยังไง มาติดตามกันผ่านช่องทางของ Ceemeagain นะคะ และเจอกันตอนที่สาม อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะ แน่นอนว่าเราทุกคนมันมีไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมกว่าจะรู้เงินอาจจะหมดไปไม่ทันได้เก็บด้วยซ้ำไม่ใช่แค่เรื่องเก็บเงินนะ การจัดสรรการลงทุนหรือการใช้จ่าย ทั้งหมดนี้วันนี้ซีจะพาทุกคนไปทำความรู้จักอีกหนึ่งตัวช่วย นั่นก็คือฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Fund for You เรื่องการเงินนี่มันสำคัญมากนะ คุณต้องรู้จุดประสงค์ที่คุณต้องการลงทุนว่าคุณจะลงทุนเพื่ออะไร จะได้วางแผนถูก และคุณหาตัวเองเจอยัง